เจ้าค่ะ
เจริญพรมาหันติดธุระหน่อยนึง
ค่ะ จ้าฝันดีบ่จ้าบัดนี้ฝันดีอีกบ่วันพระแล้วผ่านมาแล้ว
เออติดธุระ เป็นไหน
ฝันหยังอีกบ่
อ๋อบ่บ่ฝันบ่ฝัน
อืมค่ะแล้วจากที่
แต่ว่านี่ตุกอะตุกต้องไปเด้อแต่ว่ามัน
มันคือแตกเจ้าค่ะ
เห็นน่ะ มันแตกตอนเขายกออกไปว่าจะไปถ่ายรูป
อันเลข
มันเป็น
จ้า
มันเป็น อ่าเลขหนึ่งก็ได้เป็นเลขเจ็ดก็ได้นะ
จ้า
เลยตีว่าเจ็ดสอง หรือว่า หนึ่งสอง
อืมเห็นแค่สองตัวติเจ้าค่ะ
อ่าเห็นสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งกันได้หนึ่งหนึ่ง
โอ้หนึ่งหนึ่งนี่กันไว้อันย่านมันเบิ่นบ่เจ้าค่ะ
ยันเบิ่น
อืม
เพราะว่าถูกน่ะมันเหรียญสองงานบ่ใหม่
อืมเจ้าค่ะ แล้วอันหวยสูตรคำนวณนี่ค่ะโค้งสุดท้ายนี่สิฟันตัวใดให้น้อค่ะ
ก็ตัวเก่าคือ เจ็ดสาม
อืม อันนี้คืออันคือชุดฟันเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะ
นั่นเจ็ดสามแล้วก็ อันว่าเจ็ดอันว่าสี่แปดมันบ่ออกเนาะมันสิออกบ่งวดนี่สี่แปดนี่
อืม
มันเป็นนี่เคลื่อนที่แต่ว่าก็กันไว้ล่ะแต่ว่าสิมาย้ายหม่อง อันย้ายหม่องมันเป็นแล้วเด้ตามมันนะ
เจ้า จ้า
อันย้ายหม่องมันย้ายหม่องคันย้ายหม่องปั๊บมัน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 ออกเลย
อันหมายถึงอันย้ายหม้องนี่หมายถึงจั่งใดเจ้าค่ะย้ายหม้องออกสลากนี่ติ
เอาหมายความว่าเลขแปดสี่น่ะอันย้ายเอา เอาตัวอื่นมาใส่น่ะมันสิออกเลยนะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเนี่ยสองหางกันบ่เจ็ด
เจ้าค่ะ
สามกับ แปดสี่ว่าสี่แปดบ่
แม่ แม่นจ้ะตอนต่องวดนั้นเน้นให้เจ็ดสามกับสี่แปด
บัดนี้หาใหญ่ออกมันสิออกอยู่เด้
จ้า
บัดนี้ก็เลยว่ามันตัดสินใจยากลำบากใจอีหลี
ค่ะ
ในจีตัวนี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาตัวใดตัวหนึ่งเด้อ
จ้า
ในสี่ตัวเนี่ยงวดก่อนว่าสี่ตัวเนี่ยจำไว้เด้อออกตัวใดหนึ่งซื้อไว้ผู้ใดมีบุญก็สิได้ผู้ใดตาไว้ก็ได้ผู้ใดตาบ่ไว้ ก็บ่ได้จังซี่นะคือบุญ
อืม เจ้าค่ะ
มันหันออกศูนย์สามก็มีอยู่มาล่ะ
เจ้าค่ะ
เออเดี๋ยวออกทั้งสี่ตัวเนี่ยออกได้แต่ว่ามันตัดได้นะมันตัดได้แต่ว่ามันตัดแล้วเขาตัดตัวมันบ่ออก คือมันบอกว่า
อืม
บัดนี้เลยว่ามันมาคิดตอนนี้ว่า สี่แปดเนี่ยอันนั้นตัดออกมันจะออกบ่อันนี้
ค่ะ
มันก็เคยอันนั้นยับปั๊บมันจะออกปั๊บทันทีนั่นนะมันเคยเป็นกันเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็เลยว่าเสียวคงไว้คือเรา
ค่ะ
คือเจ็ดสามกับสี่แปดเป็นว่าเลขมันอันเลขมันเคยออกออกงานอะ ถ้ามันออกตัวนี้มันใหญ่ขึ้นที่นะของเงินต้นใหญ่สมองว่าออกถ้ามันออกของตัวนี้นะ
จ้า
ก็เดี๋ยวไว้ตัวนี้แต่ว่าอีกสองตัวหนึ่งอัน กับเอฟที่กับฟังเบิ่งว่ามันเคยออกกับเบื้องต้นยังก็เคยออกคือกันก็ซื้อไว้ตัวใดตัวหนึ่งนี่สองตัวทั้งหลังนี่เนาะ
จ้าหกสามกับสี่เจ็ดนี่แมันบ่เจ้าค่ะ
แม่นเอากันไว้ตัวนี้กันไว้ซะ
จ้า
อันเดียวออกไปเลยมันก็ออกอะไรอีกหรอกแต่ว่าห้ามมันมา เออ
อืม
ที่ซื้อเบิ่งเอาเนี่ยเลขสามตัวเนี่ยเอาสองตัวเนี่ยหกสามก็ สี่เจ็ดเนี่ยบางหันมันออกตัวอยู่ไทยแหละ
เจ้าค่ะ
เออมันก็ออกนี่แหละเอาเน้นตัวประเทศอันนี้ลังเกียนี่นะ ที่เสียอาจารย์คนนี้ก็บ่ได้เด้ต้องเสียดวงเจ้าของคนซื้อนำเด้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มักหรือบ่มักจังซี่นะคันมักก็แม่นละคันบ่มักก็บ่แม่นละมันอยู่กับจิตติ การเบิ่งกันหยังมันตัวมักก็แม่นตัวบ่มักก็บ่แม่นจังซี่นะ
เจ้าค่ะ แต่ว่าเลขสามตัวก็คงเดิมคือหกเจ็ดสามเจ็ดแปดสี่แล้วก็เก้าหกสามแม่นบ่เจ้าค่ะ
เลขสามตัวนี่เน้นตัวเดียว
เจ้าค่ะ
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามตัวเดียวโคโลเลย
แม่นแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นตัวรองเพราะว่ามันเป็นส้นกับ มันเป็นส้นเขาส้นเขาเนี่ยเอามาส้นเขาแต่ว่าเขาอยากบอกไปซื้อมันออกจับทีหลังแต่ว่าเขาลงก่อนมู
เจ้า จ้า
มันก็เป็นว่า มาลำปนเขาก็ถือว่ามันเข้ากันก็ถือว่า ให้เอฟที่นี่พิจารณาเบื้องใดว่ามันเลขมันเข้ากันมันเปอร์เซ็นต์ออกหลายสินะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าบ่เป็นหนังแต่ว่าไฟมาหลังก็ตัวเป็นหนังแต่ว่าเพราะว่า มันชนกันแล้วมีโอกาสออกสูงนะ
ค่ะ
มันมีสองตัวในสักกันคือ
ตุ
เก้า หกหกสามบ่หกสามเนี่ยต้นเก้าสามเจ็ด
เก้าหกสาม เก้าหกสามจ้า
นั่นแหละแต่ต้นแต่ ตัวที่แปดนี่มันกับต้นแต่สี่ตัวละเจ็ดสี่ต้นเฮือนต้นอยู่สุดเฮือนแต่ว่ามันก็เอาเสียไว้เป็นไรกับว่าไรเขาก็ต้อง เคยตัดก็ต้องตัดไว้ตัวหนึ่งตัดหลอกเลยต้องตัวเขาสินะ
ค่ะ
พอเคยตัดเออมันเคยตัดแบบนี้เขาก็ต้องเฮ็ดตามเคยตัดทีนะ
จ้า
เออมันนี่คือ
เตะ
สรุปให้สุดท้ายคือเอาเจ็ดสามกับ สี่แปด
จ้า
สุดท้าย อีกสองตัวนั่นให้เอฟที่พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
คือหกสามกับเจ็ดสี่นี่ซื้อไว้รถ
จ้า
มันมาก็ได้
แต่ว่าวิ่งบนล่างนี่ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ฟันไปที่สามเนาะรองสี่
แม่นคือเก่า
อืม ตัวเดียวนี่ฟันสามรองสี่ก็คิดพิจารณาเบิ่งตัวใดมาเด่นแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น
อืม
พอจับจับเลยนะมันบ่ย้ายหม่องนะ
จ้า เน้นเน้นหนักๆก็สองหางก็เจ็ดสามกับสี่แปด
ตั้งเลย แม่น
กันไว้รองไว้ก็หกสามกับสี่เจ็ดเนาะคันแม่นว่าต่อยๆไว้บาทสองบาท
นั่นล่ะพอได้ ค่าน้ำปูน้ำปลาเอาปลาทูไป
จ้า จ้า แต่ว่าเลขธูปนี่เบิ่งบ่แน่นอนแม่นบ่เจ้าค่ะ มันแตกก่อน
เลขบ่ก็บ่ให้ซื้อหลายก็บ่ได้ส่งเสริมแต่ว่า ก็เพียงแนวทาง
จ้าก็แนวทางเนาะแต่ว่าก็เดินดีอยู่บ่เซา
เพียง
ทางเลขปู่ก็ได้
นั่นล่ะ
อื
แต่ว่า
ม
มาตลอดล่ะเข้าแน่ออกแน่แต่ว่ามันก็บ่เข้ามันก็บ่ออกคนก็งับมาคือเก่า
จ้า แต่ว่าเลขความฝันก็ตัวเดียวโคโลคือแปดเจ็ดเก้าเนาะเลขความฝันก็ได้
แม่นตัวเดียวนั่นละก็ไปตัดเพื่อเอาไปจับเองโลดให้จับให้มันหลายตัว
อืม จ้า ผู้ใดมักเลขฝันก็เอาเลขฝันเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
เอาไว้ฝันคักปานนี้เนาะฝันจำได้ปานนี้มันก็ ยังจะว่าตัวรถเดี๋ยวเนาะ
เนาะ มันสิมาตั๋วคักเนาะฝันโพดฝันเหลียแหมฝันจนสู้กันปานนั้น
โตกันจนจำได้ไหมต้นมันมันมันจำบ่ได้เด้แล้วก็มันหลายเที่ยนั่น เอามื้อนั้นจะไปจำได้ฮอดสามเที่ยไปทำขึ้นแล้วเนี่ย
อืม เจ้าค่ะ
แต่ว่ามันสิมาอยู่เนี่ยคิดว่าเอา
แต่ก็ อืมมันสิซื้อได้ซ้ำบ่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่
แม่นซื้อสองตัวแต่สามตัวหันบ่มา
อืม เจ้าค่ะ แต่ก็อย่าทิ้งอย่าปาสูตรหวยคำนวณเนาะ เดินดีอยู่บ่เซาดอก
ตัวนี้เป็นหลักแล้วเนี่ยผมฝันก็เป็นจะ
จ้า
อาหารเสริม
จ้า
เอามันมาก
จ้า แต่ก็เลขสี่หางหนึ่งเล่นบ่ยากดอกเนาะ เลขสี่หางหนึ่งต่อยไว้แน่ หนักแน่ก็คือตัวเน้น
ไปไว้นี่ รีบเนาะอยู่
จ้า ก็
แล้วก็วัดที่บัตร
จ้ากันงวดนี้ก็สัญจรนั่นล่ะปู่
ต้องเก็บไปกันแล้ว
หวยสัญจรนั่นล่ะก็ให้พี่น้องเพิ่นฟังจบๆเบิ่งสัญจรอีหยังมันก็บ่แน่นอน
มันเป็นแนวหลักสัญจรเนี่ยมันมันบ่ว่าสัญจรอยู่ในกรุงเทพมันก็เฮ็ดได้ลูกฟุตบอลลูกเดียว
แม่นอยู่
เออคนเฮ็ดเนาะคนสร้างขึ้นมาเนาะมันบ่แม่นแนวอื่นสร้างขึ้นมา
แม่นจ้ะ
คนเป็นคนสร้างวัตถุขึ้นมาให้คิดว่าเฮ็ดได้ดีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ จ้า จ้า คันสูตรหวยเราชนะเขาก็โอเคเนาะปู่เนาะ
แม่นทุกอย่างมันคงสลับเขาบ่ได้เพราะว่าเขาคนออก
จ้า ก็ตามนั้นก็
คนจับลูกฟุตบอลเขา
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ ทุกอย่างก็แนวทางให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอา
จ้า
จ้าจ้าเอาค่ะซั่นปู่ฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี แหน่งวดนี้
ครับฝากให้ โยมญาติโยมเด้อที่ทุกผู้ทุกคนอ่าดูแลสุขภาพแข็งแรงล่ะเพราะว่ารักเพราะว่า ร่างกายบ่แข็งแรงก็บ่สมบูรณ์มันก็บ่ไปเกิดทุกข์เกิดลำบากอืม แต่แต่มากอะให้ระมัดระวังกับรถกับลานำแน่ อ่าแล้วก็ ให้ดูให้เบิ่งอ่าพระพระธรรมรักษาพระสงฆ์รักษาเด้อวันนี้เด้อก็ขอให้เบิ่งเลขคำนวณหรือก็เอ่อความฝันก็พิจารณาให้ดีๆอ่า
เจ้าค่ะ
อืมอ่าทุกอย่างก็ไว้นอนเด้อ
ค่ะ เจ้าค่ะ เอากะสัน
เด้อ
เจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ
เจริญพร